แจ้ง Happy birthday
Day to you
โม่มาได้เกิดกับเบิ้งถือเค้กมาเซอร์ไพรส์ปุ๊กอังดิ
เป่า
อุ้ยหลอดเรียนพุทธพี่น้อง
ห้ามจับ
หันหน้ามาพี่เว้ย หันหน้าเค้กมาพี่
โอ้ยอะไรซื้อเอ้าคือประมาณซื้อเองเฮ้ย
อืม
อานนท์ว่าสั้น
ซื้อกิ๊กเธอ
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
สบายดีจ้า
สวัสดีเว้ยสุขสุขคนจ้ามาเวหารสาวแสงพี่น้อง
สบายดีจ้ามาฮอด มาแต่ โมบุญแล้วก็มาแวะน้าบ่เอื้อแล้วมาแวะสาวแสงแล้วก็สิไปแวะเก็บเห็ดเฟืองอยู่เฮือนบ่อาจอีกบาทนึงนะพี่น้อง
มา เหรอ
เออ
อ๋อต้มยำป่าไหม เนอะเธอมีเห็ดเฟือง
แล้วก็สิพัดศูนย์สาวจ้า
ฟังเฮ็ดเพื่อ
เนาะเดี๋ยวฉันก็จะมาหานุ่งหุงข้าวอะไรรอเนาะ เนาะ เออ ไปซื้อปลาฮ้านสาวหลอยก่อนอื่น ไปเฮ้ยเธอสิกินหยัง อ้าว
ก็แล้วกินขนมก็ซื้อก็มาแต่โมบุญผุนเลยก็ห่อมาอยู่ กินจะหมดแหละ
บอละตุย กินบอ
อ๋ออิ่มแล้ว
อืมอิ่มแล
พอแล้ว
ไป้นอนแล้วมาหาตาแดงนะ
ว
มาให้ถามข่าวถามข่าวแน่ เป็นอะไรชีวิตช่วงนี้นะคือว่า
ใครจะได้ห้าม
แฮปปงแฮปปี้
ใครจะได้
แล้วก็ซีได้ห้ามไปพร้อมๆกันทุกคนโอ้ยบ่ได้ออกฮอดอัน เงินหอดซาน
บ่เห็นฮอดเดือนเห็นตะเวน
เป็นอะไรเป็นอะไรเอ้า
เฮ้ย
อ่ะคือค่ากล้องคือว่ามีอยู่ได้
เป็นจังไดความรัก
ความรักเหรอ
เออ
บ่พัฒนา
บ่พัฒนาบ่เฮ้ย
ขอเอาอย่างอื่นก่อนเอาการเงินดีกว่าน่าจะละลุ่ง
หนอ
อืม
คือว่าแล้วเนาะการเงินหลาย
ไม่ไม่ได้มีมาใหม่เหรอ
ฮะ
ไม่ได้มีมาใหม่เหรอ
ความรักเหรอ
อืม
ปิดกันเหรอ
บ่เชื่อแล้ว
เจ็บตัวว่าบ่เชื่อ
เฮาบ่มี อะไรอิ่มแล้วเหรอมาปลดปล่อยแล้วว่า
ยังบ่อิ่มอันนั้นมันบ่ทันเต็มท้อง เนาะ บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยมาหาแว่อะไรยังไงเท่านี้แล
เอาเฮ้ยเอ็งสิขึ้นไปหาเบิ่งเค้กก่อน เอ็งสิ้ขึ้นหาเบิ่งเค้กก่อนเฮ้ย
ว ขึ้นเบิ่งเค้กอีไร
ยัง
อืม
บ่ครบออเดอร์เลยค่ะ
ไป
เค้กน้อยได้
เค้กน้อยเบิดแล้วค่ะเขามาเอาไปเบิดแล้ววันนี้นะ
แม่บ่ได้กิน
โอ้ยเนาะ
ตรวจเบิ่งก็ได้ค่ะ
บ่ได้ฮอตดอกเด้อ
ว่าสิอันให้สาวันว่าส่วนอันสาวแสงไปหาเฮ็ดนำแหน่ว่า
โอ้เฮ็ดน่ะก็บ่ออกเสาร์อาทิตย์เด้ออกแต่จันทร์ฮอดศุกร์คันเสาร์อาทิตย์น่ะเบิดอยากไปนะไปได้แต่เสาร์อาทิตย์
อ่ามันบ่มีก้อนน้อยมีแต่ก้อนใหญ่
ห่วยก้อนใหญ่ก็เอาก้อนใหญ่ลงไปแล้วเฮ้ย
ขายเบิดแล้วเฮ็ดมื้อเช้านี่มันค่าเฮ็ดบ่ทัน
เขาว่าแป้งเธอทำไมมันเป็นเม็ด
อันไหน
ของน้องแอนนะว่ากินแล้วมันเป็นเม็ดเม็ด ตีบ่แตกหรือว่าแนวใด
ตัวไหนวะ
ตัวเขาซื้อไปมื้อนั้นนะ
เค้กสิหรือเค้กหยัง
เค้กชิ้นชิ้นละ20 บาทนะ
ข่อยใส่อันนั้นบ่จักมื้อนั้นน่ะ
อืม
ข่อยใส่แล้วข่อยตีบ่ได้นะข่อยใส่อันนั้นมันเป็นกระติกกระดาษ
เขากินแล้วมันเป็นเม็ดๆเขาว่า
เครื่องมัน เออ มันสิเป็นเม็ด
มันสิเป็น จะคือ
มันสิเป็นก้อนแม่นบ่เออแล้วมันสิผสมอยู่ในกระแป้ง
เออ เลยทุกคนก็เริ่มบ่กินทุกคนว่ามันเสียประจักษ์
ผู้
มันบ่ได้เสีย
เออ
เอ้าเฮ้ยไปจิฮู้แล้วว่ะ
มันตีบ่แตก
อืม
มันเป็นเม็ดๆอย่าคือแบบอย่าคือแป้งบ่อยากกินเป็นนะ
<laughs> ตีบ่แตก โอ้ยแซ่บตีแตกแล้วได้เบิ่งแม่ค้าดีกว่ามันสิบ่ได้ล้มพาดเป้าก็สิไปอีแล้วนี่นั่น
เฮ้ยฮะว่าอันสมัครเป็นอันพนักงานผ่านแซงบ่
เออ
ใช่ยังจะเอาเงินใช้ยังได้
อยู่บ่
<laughs> ไปเฮ้ย
ไปซื้อปลากัน
มันก็สิค่ำแล้วไป
ค่ำแล้วบ่ได้สิ
บ่ได้กินแล้วแต่ว่าแม่ค้าก็ยืนอุ้มปุ้งอยู่พุ่นละ
เออ อืมไปจ้า บ๊ายบายจ้าสาวแสง
ป่ามากินอยู่เฮือนนะพี่น้องแกสิได้ถ่ายคลิปอยู่บ่บ่ได้เบิ่งป้า
มาซื้อปลามาซื้อปลาอาหารสลอยจ้าพี่น้องจ้า อืม
หนู
ก็เดี๋ยวว่ารถผู้ใดนักแอดมาพะรถสลอยนี่บ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
แม่ปุ้งเด้ออีกจักเดือน
ซื้ออาหารจ้า
มีปุ้ง
เฮ้ยคลอด
สาม
อีกจักเดือนอะไร
แล้วก็ได้
สิฮอด 7 เดือน
6 เดือนปลาย2 เดือนปลาย
เออ
อีก 2 เดือนกว่าเอ้ย
อ้าว นี่แตกแล้ว
เตรียมมาแล้วแหละลิ้นไพ่
แตกแล้วแน่ เร็วโอ้ย
โอ้
กินน้ำฮ้อน
บ่เด้อ
มากินน้ำฮอดกับมาเล่นไพ่แล้ว
ลืมไปหาตั้งให้ละ
เออ
ยังบ่ได้เงินเล่น
เนาะ เออเนาะอันแม่ก
พอเห็นเจ้าอยู่
็
ก็ได้บีบแกใส่
อืม
เออคอย
กิ๊ก
เออ
คอยฮู้จักคอยแต่ว่า
ว่า บ่เอื้อนะเห็นจื่ออยู่แต่ว่านี่เท่ก็โม
คอยเว้าสะอาดอยู่เด้รถเขาลงไปเบิ่งแต่ป้ายมันทางล่างก็ฮู้จักแล้ววะ
<laughs> เออ
เจซี่ลงมาของกันบ่
เนาะ
เออ
เดี๋ยวไปหาน้ำมาให้กิน
โอ้ยก็ย่านแหละ
กับสวนอำลาลงมาสวนก็เห็นเจสีไปก่อนสิ่งแต่ผู้เดียว
อืม
สวนไปก่อนเห็น
บ่ได้แว่นะบ่จ้ะ
บ่
โอ้เพิ่นถามมาเบิ่งเต่าแต่ว่า
พาเมื่อเบิ่งเต่า
ป้าน่ะยังอยู่นี่นะ
ยังไร
ไปเฮ้ย
โตจังได้
อืม
เอ้ยก็นั่งเว้ากันซะก่อนนี่เขาเจ้ายกกันซะก่อน
ธุรกิจมืดบ่
เอออันนี้ก็กินฮอดธุรกิจมืดนั่นแหละเดี๋ยวนี้ไพ่ไว้แล้วมันทอดฟานตายแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
เฮ้ยขันยังนกซอยแบบเจ็บบ้า
<laughs> เจ็บหลังอีกแล้วบ่
นั่งซอยแบบ
เอาผู้หญิงบ่บางเฮ็ดเบิ่งดูผู้หญิงบ่บางนั้น เออ
โอ้ยถอดเกิบด้วย
โอ้ หามซอยสลอยจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นมาแต่ปากซอง ซื้ออาหารมาแต่ปากซองเห็นกันอยู่แต่ว่าบ่ได้จื้อส่วนเจตุ้ยน่ะจื้อรถเพิ่นว่าอืม
ต้มน้องหมู
สบายน่ะบ่ได้จื้อรถซุเพิ่น
เอาไปสั้นแหละ
อือ
เกาะห้วยเกาะตั้งใจ
หามไปจ้ารวมด้วยซอยกันมันจังเบิดไวนะจ๊ะคนจ้า
ถ้ายกนี่ป่าตัวหนึ่งได้เนาะอ่านเนาะ
โห
เพราะอาหารมืด
มีค่าอีกแล้วบ่เฮ้ย
หมู
แม่น
หน่อยหมูใหญ่
บวกหมูใหญ่แล้วสามก็เกิน
อืม
นั่งไหม
เออ
หมูฮะก็ได้70 โล
ดูได้ตั้งเหรอ
หมูจักโต
10 กว่าโต
เออ
16 15
ลงมาตักเดือมาตัวนึง
หาเนาะเฮ้ย อืมไปเฮ้ยตักปลาเฮ้ย
ป้าจะบริสร้างน้ำพอลล่าบอ
เราขายแล้ว
ส่วนตัวเห็นเริ่มขายเลยนะป่านี่
อืม ปลานี่แหละเออ
มี
คอยบอกอยู่ว่าขนาดขายแล้วเอามาอยู่
ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว
คนน่ะบ่มี FC ใส่มาอยู่
เอามันใหญ่แล้วป่าเท่านั้น
มาไกลพอดีมันเหงา
อืม
มันใหญ่เลยบ่ป่านั้น
โอ้ยมันพอกินแล้ว
เราก็หาหกขีดนี่แล้ว
พอลานั้น
อืม
เอาตัวน้อยหรือตัวใหญ่เฮ้ย
เอาไปยังเอาไปจำหรือเผา
เอา
พันเผาน่ะตัวน้อย
สิเผาบ่หรือสิต้มยำ
แล้วแต่
โตมันตายนะก็มีแต่มันนอกน้ำเนาะ
เอาบ่
เออ
เลือกเลย
ต้มยำบ่เฮ้ย
ต้มยำใส่เห็ดเฟืองบ่
โลเก้าเลยเนาะค่อยๆแต่ก่อนนะ
เออ เออ
เอาตัวน้อยก็พอเนาะ
50 บาท 60 บาท
เออ
เพราะว่าเราเอาไปใส่ต้มยำ
จ้า
เอาตัวน้อยเฮ้ย
น้อยบ่
น้อยกับบ่น้อยแห้งได้อเฮ้ย7 กับ
<laughs> จ้าเอาปลาจ้ะพี่น้องจ้า
ได้เจ็ดสิบ
อืม
สำนันแล้ว ต้มใส่น้ำละลายเอา
ผู้
ช่วงนี้มันช็อต
เป็นหยัง
ช็อต
<laughs>
ไฟแห้งสูงบ่
ช่วงนี้ลอยลอบ่
ช็อตเกือบใหม่
อืม
เดือนก็หันกระเดือนตึงเหรอ
โอ้ยออกโทรศัพท์เบอร์ทูขอคอใส่
เออไปซื้อโทรศัพท์รุ่นไหนให้เบิ่งดู
โอ้ย
ไปซื้อเท่าไหร่เฮ้ย
17,000
บ่เห็นกันแต่เฮิงพี่น้องเอ้ยเมามอย
เก้าขีด
เออ
100ฮะ
รุ่นยังเฮ้ย
ซัมซุง
Samsung A55
อะไรเนี่ย
17,000
แต่ของเจซีน่ะ
อืมเขาก็สินะ35บ่
ปลาทูบานปลาหน่ะสอด
อืม
อืม
ใบบักใหญ่เป็นใบตองกุ้ง
กูก็สิได้ซื้อคือกันเฮ้ย
เฮ้ยไปเอาเอเจนซี่นั่น
บ่เป็นซัมซุงนะ
สองหมื่น
อ้าว
22,000
ดี16ออกใหม่นะร้อย16ออกใหม่
ใช่
<laughs> ชัดเลยแหละ
เบิ่งหยัง
ยังโฮมเงินอยู่ยังบ่พอ
อันนี้แอปตัด
ไม่ใช่กล่องเฮ้ย
เออ
อืม
คือหนังจับแกะ
เอา
เอาชอบกับกล้องไอโฟนยังวะ
ต่างนะกันใหญ่ก็ตอดอยู่
<laughs>
ชอบกับกล้องไอโฟนยังวะโอ
อืม
้เห็นเบอร์ทุกคนนี่ก็ยังวะ
เนาะ
อืม
เออแจ้งแล้วขากอะไรเลย
ก็เอา S24
อืม
เอ็งลิบ่เป็นซัมซุง
เอาก็ให้ผัวเนาะ
อืม
บอกว่าใส่ของเก่ามีโอ้ยบอก
<laughs> หัวอะไรก็สร้างมาใส่ของเก่าเบียร์แล้วก็จบ
ใจของเก่าวันนั้น
มีอยู่มาหุ้งเอาไหม
อืม
มีเงินทอนจะลอยหาเงินทอนมาเลย
ลกลก
ทอนตลอด
อืม
เป็นอยากกูลงให้
เฮ้ยเขาทำเขาจะมา
โอ้ยังยามได้
ยังไหม
อืม
เออ มาแล้ว
มาหุ้งกับโพดโคได้
เออหมักหุ่งนั้น
ขึ้นมายังไม่ขึ้นมาเนาะ
เออเดี๋ยว
อืม
ยังไม่ก็ได้เฮ้ย
จ้า
ไปเฮ้ย
ไปเฮ้ยมื้อบัดนี้ไปหาเก็บเห็ดเพือง
เมื่อไหร่ได้เอ้ยออกลูกคนใดจะเยี่ยมยาม
เออ
จ้า
ทำข้าว
ผู้คือสิหึงแท้เว้าแล้วออกลูกติดหนี้เขาอยู่100น่ะสิออกลูกพูดบ่
โอ้ย ออกลูก เงินค่าป่า
<laughs> ไปพี่น้องเมื่อก่อนพี่น้อง
พอได้พากันมาหาเฮ็ดอีกบ่
โอ
มัน้มือ
ยเมื่อย
เออออกแล้ว
อืม
เดี๋ยวพอ
กสิออกอยู่แล้วว่า
ถ้าแม่นไปกันสิพ่อได้เก็บอีดอกเขากันไปแล้วเจ็บหัวเขามาแล้วประ
เออ
ยาก
ดงเข่าปีนี้นานไปกินไก่ป่าวันนั้น
<laughs>
กินไปป่าแล้วปลาดุก
กินไก่ปลาแล้วปลาดุกขึ้นไปเมื่อพี่น้องบัดนี้นะ
ขอบใจหลายๆแวะซื้อป่าน้ำเพิ่นก่อนนะกิน
สบายดีจ้าอืม
แม่เซน
ก่อน
แวะเซ็นสิมาหาซื้อเออ
แม่ค้าก็บ่มีเงินทอน
<laughs> อืม มาโอ้ย มาจ้ะพี่น้องฮอดกล่องเพื่องเบาอาดแล้วเพราะว่าน้องโทรว่าเออเฮ็ดเพื่องออกแล้วเด้อว่าสิถ่ายคลิปอยู่บ่ก็เลย ลงมาหาเฮ็ดเพื่องจ้ะพี่น้องจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าไปเก็บ
นี่จ้าเห็ดเพิ่ง
ปืดเบิ่งเท่านั้นแล้ว ก็ย่างสำนี้แหละเอาไว้ให้งัวนะก็ได้ นี่ข้างนี่ก็มีนี่เปิดเบิ่งดู
คือบ่เอาไว้คือบ่ให้ไก่เคี่ยกินซะ
หัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือดอกใหญ่แท้
อุ้ย โอ้จะมันบานเบิดแล้ว
ได้เพิ่งดอกใหญ่เนาะเพิ่งงามเนาะ
เออ บานเบิดแล้วจ้ะ
โอ้ยเคี่ยยังคือบ่เอาไว้ให้ไก่เคี่ยไปพกไม่หยัง
เฮ้ย
มันอยากแดงเลยเนาะ
บ่เอาเด้อตีนมันนะเอาแต่อันนั้นมัน
บ่เอาตีนเลยบินเอาแต่ดอกมันนี่
บ่เอาบ่เอาศพมันนั่น
นี่ เออ
เออ
เอาเลยเลยจะไว้ยัง
โอ้ยเอาไว้มันเป็นอันนะ
เอาออก
เอาแต่อัน ล้ำมาฮะ
เอารถ
เอาเบิดเด้อขี้ดินนะเด้อ
เอาเลย
มันจะบ่ได้ยาก อันนะ
เฮ็ด ให้สีเอาแต่ตีนมาได้
อืม โอ้
เป็นวีอยู่
เออ
สับจองตั้งนำกระปุ่น
<laughs> สำเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพื่องก็ได้เฮ็ดเพื่องนี่นะคันเอาเสื้อมาใส่น่ะก็สิหลายอยู่แต่อันนี้บ่ได้เอามาใส่มันเกิดเอง
บ่ได้เคยใส่หาออกอยู่คู่ปี
เออ
นี่ว่าตัวนี้คือเอาได้จากตัวนี้นะ
เออ โหลูกสาวก็ได้ เด็กยังอยู่ในเอออย่าผัดเอา
เบิดแล้ว
โอ้ยจกดกอยู่พี่น้องจกดกอยู่จ้า เออ
โอ้ยเป็นไข่ใหญ่นะสับให้ละงู
อืม สำเฮ็ดละโงก
ของเพิ่น แต่ก่อนมันเป็นวีพีโอ้จีปิ้งเลยสี่กินสี่ปีเนาะ
อืม โอ้ยสวยดี
ต้มยำปลาใส่เห็ดฟางเหรอ
จ้า
อุ้ยทำไมเท่าจังเลยอ่ะ
อย่ามาว่าวด้วยกิน
เออพอดีแล้วมันจะได้กินหลายตัวนี้นั่น
เออทุจ้าคือเก้าบ่เฮ้ย
จะไปเอาเบอร์ตัวนั้น
เออ
โอ้เล็กกระปุกในข้างล่างนี่นะ
หัว หมดแล้ว
โอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
ใส่เฮ้ย
แล้วก็จะเห็นเห็ดเฟือง
อืมปีนี้บ่
ไปพกไว้ที่หน้าจะบ่ให้ไก่เสียมันมุนเนาะ
<laughs> เฮ้ย
อยู่เฮ้ยฉันบ่ได้เคยเก็บเห็ดเฟืองเลยไปเจาะยังไงก็บ่ได้เก็บ
อืม
นี่
เอาออกเด้อขี้ดินมันนะเด้อ มันจะเป็นเน่า มันจะเน่าอ่ะนะ ถมไว้ปกไว้คือเก่าจ้า
คือบ่เอาแต่ดอกมันนี่วะ
บ่
เพิ่นจะกินอันนั้นมัน
สิพาอ้อมมัน
เออ
นี่
ผู้เมื่อได้แล่นมาละ
เอออย่าพลาดเด้อ มาจ้ามาเก็บทางพี่ต่อเออ
อุ้ยลายอยู่เด้เนาะ
ลายนี่ใส่สองสามดอก
เอา
อามือน่ะขอยก็เก็บได้4ดอกบ่หรือ5ดอกลงไปปิ้งกินนั่น
ฉันมีแต่ลายเหรอวะ
อืม
ของฉันแห้ง
มาพี่
จะมีแต่ดอก
ไม่ใส่ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เบิดละบ่เฮ้ย
ถมอีกเด้อเฮ้ยถมไว้เด้อถมไว้เด้อตีดมันก็เอาขาวบ่อนเก่า
เดี๋ยวลงไปลวกแต่ไข่มัน
อืม
ฉันบ่ได้ต้มไว้บนกลางซะ
ต้องไป
อันไหนของเอื้อ
ตึม
ปังแป้งปังแป้งอุ้ยนี่
อันนี้บ่ออกบ่เฮ้ย
จัก ส่องเบิ่ง
ในกกกล้วยก็ออกได้นี่นะ
เออออกกกล้วยก็ออก แต่ว่า ตะกี้นะเอาเพื่องเขานะหันแล ออกแต่เดี๋ยวนี้เอา
ให้น้อยมันนี่บ่เอาบ่
อันใด
มาซ้ำจับปล่อย
โอ้ยโอ้ยเห็นผ้าเอา
ก็จะบอกออกว่าเฮ้ย
จาก
เพื่อกระรัง
โอ้ยจะไฟพาดุ
ดมแห้งจน
อ่ะถือมาเลยถือมาแล้วก็ซ้ำมันนั้น
โอ้ยบ่อิ่มดอกอันนี้
นี่เจอ เออ
แต่ว่าอยู่ทางในผมจังจะตุ๋ย
เออ
ตุ๋ย
เอาโลด
อยู่ทางใน
บ่กินบ่อิ่มดอกแค่นี้
ทางในพุ่น
บ่กินบ่อิ่มดอกแค่นี้
เอาออกมันเบิดตะกี้ดินมันนะเด้อ
เบิดแล้ว
มันจึงเป็นอีก
เบิดแล้ว
อู้บ่ออกกับคู่ปีของข่อยบ่เห็นสิหาเอาเสื้อมัน
บางปีก็มันบ่ได้เป็นได้อี
เป็นเพื่อนเขา
เอาคือบ่ทมไม่ไงทมให้แน่
เขาเป็นหยัง
เอาถมให้มันอันเป็นให้มันเน่าอีกโอ้ย
นี่เอื้อมาเอาตัวนี้ นี่ไทยมันนี่จังแซ่บ
พออย่าไปเอาไง
ยังซะ
ไม่เอาเลยนะฮะนั่น คนเอาแล้ว เดบอลเสียบไว้นะ
นี่เด้เจ้าก็บ่เบิ่งนี่เขาปากอยู่นี่เจ้าก็เบิ่งแล้ว เขาปากเขาบ่เบิ่งนี่จุโจอยู่
โอ้ยโอ้ยอยากย้อนแสงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้จะมาเฮ็ดโพโวอยู่นี่นะ
ไม่ใช่เฮ้ยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักๆก่อน
ไปหัวนมเอามาลาดับปื้อๆอยู่
เอาโอ้ย
เอาเลย
เอาเฮ้ย
หันเพิ่งทับคอตายเด้อ
เอา คือว่าจังซั่น
โอ้ยน้อยนี่เอาไว้ปกไว้ ปกไว้เด้อเอาแล้วแล้วปกไว้เด้อ
บ่ต้องปกนะ
เอา เดี๋ยวยังอยู่จุ่มอันนั้นจบุหนึ่งนั่น
ใช่
ดีนะฮะนั่นแล้วตัวเอาแล้ว
ไม่ใส่อันเดียวนี้
เอออันเดียวนั่นก็ปกไว้เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวทางหลังตัวนั้นเอาแล้ว
ถ้าแม่นง่วงบ่กินเพื่องบ่ได้ของข่อยได้กินคู่ปีของข่อย
ในก้นตัวนี้
ก้นนี้
เออนี่บอลอันเสียบนี่
ก็ได้มีอย่างเดียวล่ะ
บ่มีบ่
เสียบต้มบ่
เสียบหลอก
เออ บ่มีเฮ้ย
นี่ค่ะ
หมดแล้ว
ไข่เล็กๆ
ปีกายในเฮือนบักตรงนั่นก็หลายปีเดียวโง่ยองมันบ่ เมื่อวาน
โอ้ยบ่ได้เสียบเลย
ในสือ มันมุน
นี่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 
เออเออเอาไม้ไปเสียบไว้นะเฮ้ยมันยังน้อยไว้ให้กันเก็บมืออื่น
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี่อันนี้คิวนี่ปกไว้ปกไว้
เอาดูนะ มันจังแซ่บซำนั้นนะ
โอ้ย
ถ้าใครมันผู้ที่กินมันกินบ่แซ่บน้ำเขาได้มันจาง
ฉันอยากเก็บเนาะ ฉันบ่ได้เก็บแต่เฮิงเหรอเฮ็ดเฟืองนี่ ตาของตัวเองนะมาจอบแล้วจอบอีกก็บ่ได้เก็บ
แต่อยากเก็บก็บ่เก็บคนในเฮือนร้านคนนั้นบักหลายๆหนึง
เออ สิไปมี
ปีแล้วนี่นะ
เออ ว่าแล้วปีแล้วเนาะ นี่สายเบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นคือขี้ดมไปแล้วมั้ง ปีแรกนี่นะข้อยต้ม แล้วข้อยเอาเครื่องปรุงมาม่าใส่
นี่พี่น้อง
ข้อยจะกินแต่แนวนี้
นี่เป็นตัวนี้
ก็ได้อยู่เนาะ เราก็จะแบ่งเมือกิน คุณจะทำอะไรนะ ต้มยำใช่ไหม
ต้มยำปลา
เออ
เนาะ
เนาะ ไปพี่น้องเมือ
ไปเมือค่ำแล้ว
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเนาะ เก็บเห็ดเฟืองแล้วก็ไปจอบหมู่จอบคู่
ไปกินข้าวอยู่เฮือนข่อยพี่น้อง
ฝากติดตามด้วย
สวัสดี
เออ เนาะ สวัสดีจ้า เมือกันเด้อ
สิได้ลงไปลงท้ายแล้วก็บ่มีสัญญาณโหลด
ไปจ้า เมือจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ